ถ้าให้คุณหญิงประเมินตอนนี้เนี่ยการเมืองไทยวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมัน ปีที่แล้วเนี่ยคนเลือกเพราะอยากเปลี่ยนแปลงประเทศแต่พอ1ปีผ่านไปนะครับพิธาถูกตัดสิทธิ์ไทยสร้างไทยถูกมรสุมนะครับคุณเศรษฐาถูกถอดถอนจากตำแหน่งนายกการเมืองกลายเป็นเรื่องของการปล่อยคลิปลุงบ้านป่าขณะอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าลุงบ้านป่ามีคลิปลุงชั้น14มีคลิปบ้านจันทร์สองล่าไปยื่นยุบเพื่อไทยอีกตอนนี้ตกลงการเมืองไทยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันกลายเป็นเรื่องแบบนี้ไปหมดแล้วมันไม่เหมือนปีที่แล้วเลยอะครับ
อือหือ อืม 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 มันเป็นการเมืองลุงๆเนาะ
<laughs>
นะ มันก็ทำลายความหวังด้านการเปลี่ยนแปลงด้านอนาคตเราต้องบอกเลยว่า
ครับ อืม
ประชาชนนะคะไม่ว่าจะในวัยไหน
อืม
ในวัยอย่างพี่ซึ่งเป็นพ่อแม่ของคน ก็ห่วงลูก
อืม
ในวัยของคนรุ่นใหม่ เขาก็ห่วงอนาคตของเขา แต่การเมืองวันนี้เนี่ยมันเป็นการเมืองที่พี่อยากจะใช้คำที่พี่นิยามไว้ตลอดก็คือเป็นการเมืองยุคที่เลอะเทอะที่สุดตลอดเวลา
ครับ อืม
32-33 ปีที่พี่ทำการการเมืองมา เป็นการเมืองที่ ต้องเรียกว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อประชาชน
อืมอืม
เป็นการเมืองที่ พูดเท็จหรือพูดโกหกได้ โดย เรียกว่ายังไงโดยปราศจากการละอายและกล้าที่จะยอมรับว่าฉันพูดโกหกนั่นเป็นเทคนิคของการหาเสียง ซึ่งสมัยพี่ไม่มีนะ
อืม
เดิมเนี่ยเราเนี่ยจะถือว่านโยบายหรือสิ่งที่เราแถลงต่อประชาชนพูดต่อประชาชนก่อนเลือกตั้งเนี่ย มันคือสัญญาประชาคม หลังการเลือกตั้ง จะต้องทำให้ได้เมื่อกี้คุณทิมก็พูดไปบ้างแล้วนะคะต้องทำให้ได้เราจึงเรียกว่าสัญญาประชาคม
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยก่อนการเลือกตั้งมันเหมือนกับโกหกอะไรก็ได้ไปหลอกประชาชนเพื่อให้ได้เสียง และหลังการเลือกตั้งก็ทำอีกอย่างหนึ่งทั้งเรื่องของเอาละไม่ต้องพูดซ้ำการจัดตั้งรัฐบาลประชาชนทราบดีอยู่แล้วและตอนนี้เราต้องมาพูดถึงเรื่องนโยบายละ
ครับ อืม
ที่1ปี ที่เป็น1ปีที่มันสูญสาบสูญไปเลยหายไปเลย
อืม
จำได้ไหมตอนนั้นบอกว่า รัฐบาลต้องจัดตั้งรัฐบาลแบบเนี้ยเพราะว่าประชาชนรอไม่ได้จะรอให้หมดสวในเดือนพฤษภา67ไม่ได้
ครับ อืม อืม
แต่เราจะเห็นว่า ตั้งแต่ตั้งรัฐบาล22สิงหา66จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยปีกว่าเนี่ย ประชาชนได้อะไร
อืม
นะคะมันก็เป็น เหมือนกับ ปีที่สูญหาย
ครับ
เช่นเดิมนะคะดังนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยสิ่งที่ การเมืองแบบลุงๆการเมืองแบบเลอะเทอะเนี่ย มันจำเป็นต้องถูกจัดการนะคะเพราะมันไม่ดีเลย
อืม
ไม่ดีทั้งสำหรับ รัฐบาลเอง จะเห็นว่านายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย แทบจะ ต้องระวังตัวทุกฝีก้าว เพราะว่า มันอยู่ในวัฒนธรรม ที่เป็นการเมืองที่เลอะเทอะไง สามารถที่จะ จับผิดได้ตลอดเวลา นะคะ เนื่องจากการกระทำของทั้งสองฝ่ายนะคะ การรัฐบาลก็ยากถ้าไม่แก้ตรงนี้ ประชาชนยิ่งยากลำบากหนักเพราะจะไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างตรงไปตรงมา มันมีคำกล่าวว่าคนโกหก ไม่โกงนะไม่มีนะคะจริงๆก็อยู่ในคำสอนของ ศาสนาพุทธด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ย มันต้องแก้ตรงนี้ก่อน
ครับนายกซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่จะพาประเทศออกจากการเมืองแบบลุงลุงได้ไงเพราะว่า ลุงก็คือพ่อของนายกเอง
ก็ นายกวันนี้เป็นนายกละ
อืม
ถ้านายกต้องการทำเพื่อประเทศทำเพื่อลูกนะทำเพื่ออนาคตของคนรุ่นใหม่ นะ นายก ก็ต้องทำได้ยิ่งเป็น ถ้าเป็นคนอื่นจะทำไม่ได้จำได้ไหมพี่มาออกรายการกับอาจารย์ครั้งที่แล้วพี่บอกว่า
ครับ อืม ครับครับ
ตอนนั้นยังไม่รู้คุณเศรษฐาจะหลุด
อืม
แต่ให้เทียบระหว่างคุณเศรษฐากับคุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกเนี่ย
ครับ
พี่บอกว่าไหนๆคนก็ยอมรับ โดยทั่วไปว่า คนกำหนดนโยบายคนกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะ ของประเทศนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยคือนายกทักษิณ
ครับ
และนายกทักษิณก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ
อืม
ดังนั้นถ้านายกทักษิณจะทำเพื่อประเทศเนี่ยแล้ว ตัวเองทำเองไม่ได้เนื่องจากกฎหมายห้ามใช่ไหมเพราะว่า
อืม อืม
มีคดีเรื่องทุจริตนะคะต้องคดีเรื่องทุจริตก็ห้ามกลับมาทำงานการเมือง
ครับ
ดังนั้นจะทำผ่านใครนอมินีแน่นอนจะผ่านใครที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดพี่บอกว่าเอานายกอุ๊งอิ๊งนี่แหละ
อืม
จะมีประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะจะไม่มีแกลบจะไร้รอยต่อและจะสามารถ deliver นโยบายดีๆไปสู่ประชาชนได้ อันนี้คือสิ่งที่ดี สิ่งที่มันไม่ดีและมันเกิดความเลอะเทอะ คุณแพทองธารในฐานะเป็นนายกแล้ว
อืม
ก็ต้องแก้ในสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเองหรือ การกระทำในอดีต
ครับ
ของ การเมืองที่เกี่ยวพันกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยทำให้มันการเมืองมันเลอะเทอะแบบนี้หรือการที่มีดัชนีของการทุจริตคอร์รัปชันมากสูงขึ้น
อืม
ในยุคที่ผ่านมาซึ่งดัชนีก็วัดในปีที่แล้วมันจะเป็นผลของรัฐบาลก่อนหรือรัฐบาลของคุณ เศรษฐาหรือของพรรคเพื่อไทย ก็แล้วแต่
ครับ
นะอันนี้เราไม่ชี้แต่ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าปัญหาของประเทศมันคือเรื่องทุจริตเราจะแก้ยังไง
อืม
ดังนั้นเนี่ยพี่อยากจะพูดว่า ขออภิปรายนอกสภา
ครับ
ว่าถ้าพี่อยู่ในสภาเนี่ย พี่จะติเพื่อก่อ
อืม
โดยพี่จะบอกว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ยเป็นนโยบายที่เรียกว่า4 เมิน 3 ซ่อน
<chuckles> มีอะไรบ้างครับ 4 เมิน
นโยบายเร่งด่วนนะ
3 ซ่อนอา
เอาเร่งด่วนก่อนนะเพราะว่าจะพูดหมดก็คงไม่เวลาไม่พอ
ครับ
นโยบายเร่งด่วน10 ข้อของเขาเนี่ย
อืม ครับ
พี่อยากจะพูดว่ามันเป็น4เมินกับ3ซ่อน 4เมินเมินอะไร
ครับ อืม
เมินข้อแรก
อืม
คือเมินเรื่องการปราบโกง
อืม
เรื่องทุจริต ไม่มีพูดเลย
อืมอืม
นะทั้งนโยบายเร่งด่วนและนโยบาย
ครับ อืม
โดยรวมอันนี้สำคัญที่สุด
ครับ
และพี่ยืนยัน ว่าถ้ายังปล่อยให้ประเทศเนี่ยมันทุจริตตั้งแต่ ระดับล่าง
อืม
นะข้าราชการตัวเล็กๆจนไปถึงระดับนักการเมืองระดับบนสุดเนี่ย ประเทศไปไม่ได้หรอก
อืมอืม
วันนี้งบประมาณก็น้อยเรามีงบประมาณ บริหารประเทศตัดงบประจำอาจจะเหลือ งบลงทุนกับงบที่จะต้องมาทำงานเนี่ยประมาณสักล้านหนึ่ง
ครับ
นะ งบลงทุนประมาณ 600,000 ล้านล้านบาทเนี่ย ต้องถูกหักอย่างที่เป็นข่าวกันไปเนี่ยว่า 30% มันจะเหลืออะไร
อืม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 
ในการพัฒนาประเทศ นะคะอันเนี้ย เรื่องของการปราบโกงเนี่ยอยากให้นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย เอาเป็นวาระแห่งชาติและทำจริงจัง
ครับ
เพราะถ้าปราบตรงนี้ไม่ได้เนี่ย พนันออนไลน์ ไม่มีทาง วันนี้ลองดู SMS
อืม
ขนาดข้าพเจ้าเป็นผู้หญิงนะคะ
ครับ
ยังมีชวนกันทุกวันเลยนะคะ นะยังมีชวนขึ้นมาเว็บนี่มีโบนัสนู่นนี่นั่นแทงนู่นนี่แบบเปิดเผยแคปออกไปได้เลยนะ
ครับ
ไม่ต้องนับไอ้ call center ที่พัสดุจะส่งคุณได้โบนัสนู่นนี่นั่น
ครับ
เสียเวลามากมายและไม่ใช่เสียเวลาอย่างเดียวคนที่ถูกหลอกเป็นเหยื่อเสียหายเป็นนับเป็นหลายพันอาจจะเป็นหลักหมื่นแต่
อืม ครับ
จำนวนเงินเนี่ย บางคน3ล้านบางคน5ล้าน10ล้านเยอะแยะไปหมดนะบางคนหลักหมื่น
อืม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 
นะ อันนี้เนี่ยแก้ได้ถ้าไม่ทุจริต
ครับ
และแก้ที่ไหนกระทรวง DES ค่ะ
อืม
ทำได้ทันทีเลย
อืม
ถ้าสุจริต
อืมอืมอืม
นะคะทำได้ทันทีและจะช่วยประชาชนได้ที่บอกว่าในนโยบายเร่งด่วนของเขา10ข้อเนี่ยที่บอกว่ามีข้อหนึ่งที่จะแก้เรื่องของ
ครับ
อาชญากรรมเนี่ยอาชญากรรมทางไซเบอร์เนี่ย
ครับ
ตอนนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะอันแรกเนาะ4เมินเมินที่1คือเมินเรื่องปราบโกงเรื่องทุจริต2เมินเรื่องสร้างคน
อา ครับ อืม
นะมีพูดแต่อยู่ท้ายๆไม่อยู่เร่งด่วนนะคะการปฏิรูปการศึกษา
อืม อืม
การที่จะสร้างคน ให้ รู้ทักษะของโลกอนาคตให้แก่คนไทยเนี่ยในทุกช่วงวัยเนี่ยสำคัญมาก
ครับ
นะคะ การสร้างคนสำคัญ โดยเฉพาะการต้องทำให้คนตั้งแต่เกิดจนแก่เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีหมดกังวลในทุกช่วงวัยและมีความรู้ในโลกยุคใหม่
อืมอืม
Reskill Upskill การปฏิรูปการศึกษา อันนี้แทบจะไม่พูดเลย
อาครับ
นะ น้อยมากไปอยู่นโยบายท้ายๆนะคะ
อืม
4 เมินที่3นะคะก็คือเมินการสร้างจริยธรรม
อืมอืม
ทางการเมือง
อืม
ซึ่งวันนี้ถ้าการเมืองไม่ดีประเทศไปไม่ได้
ครับ อืม
อย่างเมื่อกี้คุณทิมก็พูดแล้วว่าต่างประเทศก็ถามเรื่องอะไร
ครับ
พี่เจอทูตเกือบทุกสัปดาห์จะมีทูตประเทศนู้นประเทศนี้มาคุย ก็เรื่องอย่างเดียว
อืม
คือการเมืองคุณเป็นยังไง
อืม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 
นะเข้าใจยากมากก็คือเรื่องจริยธรรมทางการเมืองการสร้างความยุติธรรม
ครับ อืม
อันนี้แทบจะ ไม่มีพูดนะนี่คือเมินที่3เมินสุดท้ายคือการ
ครับ
เมินเรื่องการสร้างรัฐประชาชน
อืมอืม
ก็คือเรื่องของการปฏิรูประบบรัฐราชการ
ครับ
ให้กับประชาชนได้เข้าถึงโอกาสและยุคนี้ง่ายโดยเฉพาะมีเทคโนโลยี
อืม
นะการกระจายอำนาจนั้น4เมินตรงนี้เมินเรื่องการปราบโกงเมินเรื่องการสร้างคนเมินเรื่องการจริยธรรมเมินเรื่องการสร้างรัฐประชาชนมันคือจุดเริ่มต้นที่นายกสัมภาษณ์สื่ออังกฤษว่าจะต้องเป็น springboard
ครับ
ถ้าเมิน4เรื่องนี้ springboard นั้นเนี่ยมันจะเป็นสปริงหลุดนะมันจะไปไม่ได้3ซ่อน
อือฮึ ครับ อืม
นะซ่อนอะไรบ้าง นโยบายเรื่องท่องเที่ยว
อือฮึ
ก็คือซ่อนเรื่องบ่อน
<laughs>
คืออันนี้นะ นโยบายท่องเที่ยวเนี่ยพี่ไม่เห็นด้วย
อืม
ในเรื่องของ detail ที่แย้มมาแล้วยังไม่เห็นทั้งหมด
อืม
คือเมืองไทยเนี่ยมันเป็นเมืองที่ ไม่เหมือนกับดูไบนะ
ครับ
ดูไบเนี่ยต้อง man-made
อือฮึ
ต้องถ้าเขาไม่ใช่มุสลิมเขามีบ่อนแล้วแหละ
อืม
นะ แต่เขาต้องทำ man-made ทุกอย่าง
อืมอืม
แต่เมืองไทยเนี่ย เริ่มจากคนไทย
ครับ
ใครมาเมืองไทยรักคนไทยทั้งนั้น
อืม
ของหายในรถแท็กซี่ได้คืนนะ เรามีข่าวคนดีเยอะแยะไปหมดนะคะ hospitality เราดีที่สุด
อืม
เรามีธรรมชาติ ความสวยงาม ทะเลน้ำตกภูเขา เรามีวิถีวัฒนธรรม
ครับ
ที่แตกต่าง เรามีวิถีชีวิตนะคะที่น่าศึกษาน่าค้นคว้า น่ามาเที่ยวแบบexperience นะ
ครับ
ทำเที่ยวกันแบบ adventure ก็ได้ซึ่งเป็นเทรนด์ของโลกใหม่
อือฮึ รัฐบาลดันไปซุกเรื่องบ่อนเอาไว้
แต่ดันเป็นท่องเที่ยวแทนที่จะพูดถึงถ้า พี่ แนะนำได้
ครับ
พี่จะแนะนำให้กระจายงบลงไปที่ชุมชนแต่ละที่เขาสามารถที่จะคิดได้เองว่าเขาจะทำยังไงให้หมู่บ้านเขาให้ชุมชนเขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านใดด้านหนึ่ง
อืม ครับ อืมอืมอืม
อาหารอร่อย วิถีชีวิตที่แตกต่างนะอย่างชุมชนบ้านบุบ้านบาทเนี่ย
อืม อืม
แทนที่จะต้องเอายัดเงินใส่ลงไปให้เขาไปทำทางเดินแพงๆเสาไฟกินนารีหรือเสาไฟอะไรจำไม่ได้แต่เป็นเหล็กหล่อเนี่ย
ครับ
เอาตรงนี้ให้เขาคิดกันเอง
อืม
เขาจะสร้างชุมชนของเขาขึ้นมาและเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะคะ ไม่ใช่เรื่องบ่อน
อืม
และเรื่องบ่อนเนี่ย พี่คัดค้านนะ
ครับ
ถ้าจะลองทำควรจะลองทำสักแห่งหนึ่งและกฎหมายต้องเข้ม
อืม
เพราะวันนี้เนี่ย บอกว่าจะแก้เอาบ่อนใต้ดินบ่อนออนไลน์ขึ้นมาโดยการมี Entertainment Complex มีบ่อนที่ถูกกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้นะ
ครับ
มันแก้ไม่ได้หรอกอาจารย์ศิโรตม์
อืม อืมอืม
มันคนละเรื่องเดียวกัน
อืมอืม
นะคะ แล้วก็บ่อนเนี่ย ถ้าเราไม่เข้มเรื่องคือกฎหมายเราเข้มเราเขียนกฎหมายเข้มนะแต่การบังคับใช้ไม่เคยเข้มเลย
อืม
วันนี้ที่ทุนของต่างชาติเข้ามาที่บอกทุนจีนมาทำลาย SME ไทย จุดเริ่มต้นเพราะ เราคอร์รัปชัน
อืม
เราไม่ได้ใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมา
ครับ
เรารับสินบนดังนั้นสินค้าที่เข้ามาไม่ต้องมีอย.ไม่ต้องมีมก.ไม่ต้องมีใบอนุญาต
อืม
ไม่ต้องเสียแท็ก ทั้งเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนด้วยและการหนีภาษีด้วยเพราะเราไปร้านต่างชาติเนี่ยใบเสร็จเนี่ยออกเป็นภาษาต่างชาติแล้วเราจะเก็บภาษีได้เหรอ
อืมอืมอืม ครับ
ไม่มีทางนะคะ
อืม
นี่คือสิ่งที่เรียกว่ามันมาจากเรื่องของการทุจริตดังนั้นการท่องเที่ยว ไม่ใช่ รายได้ทั้งหมดจะมาจากที่บ่อนเพราะบ่อนมาขนาดใหญ่เขียนล็อกไว้แล้วว่าต้องมีทุนเท่าไหร่
อืม อืมอืม
คนตัวเล็กไม่ได้และใน Entertainment Complex มีครบหมดค่ะ
อืม
นอกจากบ่อนแล้วมีร้านอาหารมีโรงแรมมีร้านนวดมีร้านทำผมมีร้านทำเล็บมีสปาไม่พอมี ร้านอาหาร มีช้อปปิ้งมีทุกสิ่งทุกอย่าง และจะต่อท่ออะไรไปสู่ SME บ้าง
อืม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 
มองไม่เห็น มีบ่อนแล้วต่อท่อไปสู่ SME สมมติว่ามีรายได้เข้ามา
ครับ
บอกว่าแสนล้านแสนล้านก็อยู่ในทุนใหญ่
ครับ
นะคะ ซ่อนที่2คือซ่อนเรื่องลดค่าพลังงาน
ครับ
ลดค่าพลังงานก็คืออะไรคือซ่อนการเสียดินแดง
อืม
ที่ต้องไปเจรจากับกัมพูชา
อืม
ซึ่งจะเป็นปัญหาพี่ไม่ได้บอกว่าจะเสียหรือไม่เสียดินแดนแต่มันจะปัญหาแน่
อืมอืม อืม
มันคือซ่อนเรื่องนี้
ครับ
ถ้าจะลดค่าพลังงาน เร่งด่วนเลย นายกแพทองธารเป็นคนกล้าหาญค่ะ
อืม
กล้าปรับโครงสร้างพลังงานทั้งค่าน้ำมันและค่าไฟทำไมน้ำมันต้องจะไปคิด สูตรว่ากลั่นที่สิงคโปร์มีค่าเดินทางทำไม ไฟฟ้าเราต้องสำรองถึง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งที่ทั่วโลกก็สำรองกันแค่ 10% แล้วทำให้เนี่ยเราเปิดไฟเนี่ยทุกวินาทีเนี่ย
อืมอืมอืม
ทุกหน่วยเนี่ยเราต้องจ่ายเกือบ
ครับ
1 บาท
อืม
ฟรีๆจ่ายทิปนะคะแล้วก็ซ่อนที่
ครับ
3 เรื่องลดการเดินทางดูดีค่ะค่าเดินทางเนี่ยลดค่าเดินทางคือลดค่าไฟรถไฟฟ้าเนี่ยดูดีแต่ซ่อนเรื่องของการเอื้อในทุน
อืมอืม ครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ